โอ้ยสูงจังเลย นี่คือถ้ำวัวแดงนะคะ มีบันไดขึ้นไปบนภูเขา ประมาณ 1,400 กว่าขั้นนะคะ จากที่นับมา จ้าเอ๋บอกมือหน่อยจ้า <laughs> เรากำลังจะเดินทางลงไปแล้วนะคะ <laughs> เหนื่อยมากเลย บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีต้นไผ่นะคะเป็นส่วนมาก แล้วก็ต้นไม้อย่างอื่นประปรายไป แต่ว่าช่วงนี้เป็นเดือนเมษานะคะ จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ แต่ถ้ามาช่วงหน้าฝนก็จะมีหมอก แล้วก็จะเห็นต้นไม้เขียวๆนะคะ เป็นบรรยากาศที่แตกต่างออกไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สอบถามเส้นทางได้นะคะ เรายินดีที่จะบอกค่ะ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ปีนเขาชัดๆเลย จะเป็นวัดถ้ำวัวแดงนะคะ